ครับผมสวัสดีครับ สำหรับพี่น้องมือใหม่หรือว่าพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ ที่ใช้เครื่องซักผ้าฝาบนนะครับ อาการที่ผมจะมาพาไปเรียนรู้ด้วยกันนี่นะครับ คืออาการของเดนน้ำทิ้งเสียนะครับ เดนน้ำทิ้งเสีย มีผลกระทบต่อการทำงานของเครื่องซักผ้าระบบปั่นหมาดนะครับ จะปั่นหมาดไม่ได้ เนื่องจากเดนน้ำทิ้งไม่ดึงน้ำออกนะครับ จะเป็นได้ทุกยี่ห้อเลยนะครับ อาการแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ เป็นฝาบนที่ใช้ pressure วัดระดับน้ำนะครับ ทีนี้เราจะไปเรียนรู้กันหนึ่งเดนน้ำเสียมีปัญหาแบบไหนยังไงทำไมมันถึงไม่ปั่นแห้งนะครับ <coughs> และวิธีเช็คของเราเอาแบบบ้านๆเลยนะครับสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านก็ทำได้นะครับ ผมจะพาไปเช็คดูนะครับ เอาละครับไปดูกันเลยนะครับ ครับเครื่องซักผ้าฝาบนประเภทนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเดนน้ำเสียนะครับ มันจะไม่ดึงน้ำออกจากถังนะครับ เมื่อไม่ดึงน้ำออกจากถัง มันจะปั่นหมาดไม่ได้ สาเหตุมันเป็นเพราะอะไรไปดูกันอีกทีนะครับ ถ้าเดนน้ำเสียนะครับ เดนน้ำนะครับอยู่ข้างล่างนะครับ มีหน้าที่ดึงน้ำออกจากถังนะครับ เดนน้ำตัวนี้นะครับ เดนน้ำดึงน้ำออกจากถัง เมื่อเดนน้ำเสีย มันไม่ดึงน้ำออกจากถังนะครับขณะเดียวกันนะครับน้ำก็อยู่ในถังนะครับ เครื่องซักผ้าจะปั่นหมาดไม่ได้ เนื่องจากว่ามันมีอากาศนะครับ อากาศดันไปตามสายนะครับ ทีนี้ก็จะมาดันแกน ferrite ของ pressure ตัวนี้นะครับ ให้อยู่ในตำแหน่งของการปั่นซักนะครับ ไม่ได้อยู่ปั่นหมาดนะครับ มันเลยปั่นหมาดไม่ได้ ทีนี้ <coughs> เราก็จะไปกดนะครับ เราก็จะไปกด เพื่อที่จะปั่นหมาดนะครับ ปั่นยังไงมันก็ปั่นไม่ได้ เนื่องจากว่าน้ำยังค้างอยู่ในถังอยู่นะครับ ทีนี้ <coughs> ถ้าเราจะให้มันปั่นหมาดได้ เราต้องเอาน้ำออกจากถังก่อนนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ขณะที่น้ำค้างอยู่ในถังนะครับ มันจะมีอากาศดันแกน ferrite ของ pressure อย่างที่ผมได้อธิบายไปเมื่อกี้นะครับ ทีนี้เราจะมากดปั่นหมาดมันไปไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าแกน ferrite ของ pressure มันค้างอยู่ที่การซักนะครับ ไม่อยู่ที่ปั่นหมาดนะครับ หลังจากที่เราเอาน้ำออกจากถังนะครับ น้ำออกจากถังนะครับ เราตักน้ำหรือว่าเอาน้ำออกจากถังไปให้หมดนะครับ แกน ferrite ของ pressure ตัวนี้นะครับ ก็ไม่มีอากาศดันนะครับ อากาศก็จะออกไปตามน้ำนะครับที่เราออกไปนะครับพอน้ำลดลงลดลงลดลงนะครับ อากาศตัวนี้นะครับ มันก็ลดลงมาตามน้ำนะครับ เมื่อน้ำไม่มีในถังแล้วนะครับ เราก็ <coughs> ไม่มีมันก็จะไม่มีอากาศไปดันตัวนี้ขึ้นไปหาแกน ferrite ของ pressure นะครับทีนี้ แกน ferrite ของ pressure ก็จะอยู่ในตำแหน่งของการปั่นหมาด ทีนี้เราก็จะไปกดปั่นหมาดได้นะครับเนี่ยครับ เราก็จะไปกดปั่นหมาดได้ นะครับเข้าใจนะครับ <coughs> ขณะที่น้ำอยู่ในถัง มันจะปั่นหมาดไม่ได้เนื่องจากว่ามันอยู่ในตำแหน่งของการซักทีนี้ถ้าเดนน้ำทิ้งเสียนะครับเอาละครับ <coughs> เมื่อเดนน้ำทิ้งเสีย มันไม่ปล่อยน้ำออกจากถังนะครับ มันก็ปั่นหมาดไม่ได้เอาละครับเห็นไหมครับอันนี้ง่ายละครับ มันปั่นหมาดไม่ได้เพราะมีอากาศดันหลังจากที่เอาน้ำออกแล้วปุ๊บนะครับเราก็จะมากดปั่นหมาดนะครับ เราจะมากดปั่นหมาดทีนี้ถ้าเดนน้ำทิ้งเสีย มันปั่นหมาดได้แต่มันจะไปแต่ใบซักถังไม่หมุน เพราะว่าเดนน้ำทิ้งอ่ะครับมันจะดึงน้ำออกด้วยแล้วก็ดึงคลัตช์ตัวนี้ด้วยนะครับดึงคลัตช์ของ ชุดแกนซัก ที่จะทำให้ถังตัวนี้ครับหมุนปั่นหมาดได้ ถ้าเดนน้ำทิ้งไม่ดึงน้ำออกก็ปั่นหมาดไม่ได้ทีนี้น้ำออกหมดแล้วมันปั่นหมาดมันก็ยังไม่ดึงคลัตช์เพราะว่าเดนน้ำทิ้งมันเสียนะครับทีนี้เวลามันปั่นหมาดได้ระบบสั่งงานปั่นหมาดมันปั่นได้แต่ว่ามันจะไปแต่ใบซักเอาละครับทีนี้มาลองดูนะครับ ตอนนี้น้ำออกหมดแล้วนะครับ เราจะมากดปั่นหมาดนะครับ หลังจากที่ มันได้เวลาของมันครับมันก็จะปั่นหมาดแสดงว่าระบบเขาใช้งานได้อยู่นะครับทีนี้ มันถังมันหมุนไม่ได้เนื่องจากว่าเดนน้ำทิ้งไม่ดึงคลัตช์นะครับแล้วก็ไม่ปล่อยน้ำออกนะครับเข้าใจนะครับเดี๋ยวรอดูนะอ้าวครับมันจะไปแต่ใบซัก ครับตรงนี้ถังนะครับนะครับ ถังไม่หมุนนะครับนะครับ ครับอันนี้คืออาการของเดนน้ำเสียนะครับเดนน้ำเสียก็มีปัญหาอย่างที่ผมได้อธิบายไปเมื่อกี้นะครับหนึ่ง <coughs> มันปั่นหมาดไม่ได้นะครับมันซักได้แต่รอบแรกถ้ารอบที่สองมาถ้ามัน ไม่ดึงน้ำออกจากถังมันก็ซักต่อไปไม่ได้นะครับเอาละครับทีนี้เดี๋ยวเราต้องไปดูว่าเราจะไปเช็คว่าเดนน้ำเสียยังไงเราถึงจะรู้ว่ามันเสียนะครับเอาแบบบ้านๆอย่างที่ผมเคยทำให้ดูแหละครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูเดนน้ำกันเลยนะครับเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นเราจะไปดูที่เดนน้ำทิ้งนะครับ หลังจากที่เรากดปั่นหมาดนะครับเรากดปั่นหมาดปุ๊บนะครับ ปกติเดนน้ำทิ้งก็จะต้องดึงน้ำออกนะครับทีนี้ถ้าเรากดปั่นหมาดแล้วนะครับเรากดปั่นหมาดเสร็จปุ๊บ ไปดูเดนน้ำทิ้งถ้าเดนน้ำทิ้งไม่ดึงเราต้องถอดเดนน้ำทิ้งมาเช็คนะครับเอาละครับเราไปดูกันก่อนนะครับ เอาละครับทีนี้เราเข้ามาดูเดนน้ำนะครับ ไอตัวเดนน้ำมันก็จะแตกต่างกันออกไป มันเป็นของแต่ละยี่ห้อนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นของ LG ว่างั้นนะครับ ถ้าเดนตัวนี้นะครับมันไม่ดึงนะครับมันไม่ดึง ให้น้ำออกนะครับเอาละครับ เพราะ drain ตัวนี้นะครับ มันมีหน้าที่ดึงนะครับ มันดึงปุ๊บมันก็จะคลายเบรกออกด้วยนะครับนะครับ มันดึงนะครับ มันก็จะคลายเบรกออกไปด้วยนะครับนะครับ และทำให้คลัตช์ เฟืองคอล่าสปริงรัดแกนปั่นแห้งให้ไปได้นะครับ และพร้อมกับจะปล่อยน้ำออกจากถังไปด้วยนะครับ เมื่อน้ำออกจากถังไปแล้วนะครับได้เวลาตามกำหนด pressure ก็จะอยู่ในตำแหน่งของการปั่นแห้งนะครับ มันก็เลยปั่นแห้งได้นะครับ ทีนี้ ถ้า drain น้ำทิ้งนี่เสียนะครับ มันไม่ดึงน้ำออกเลยนะครับ น้ำก็จะค้างอยู่ในถัง ทำให้มีอากาศดันแกน pressure ไว้อยู่ตลอดเวลา มันเลยปั่นแห้งไม่ได้นะครับ มันก็เลยนิ่งสนิทไปเลยนะครับแล้วไม่ขึ้นโค้ดอะไรด้วยนะครับไอ้รุ่นนี้นะครับ ทีนี้เราจะ ไปกดปั่นหมาดดูนะครับ วิธีทดสอบของเราเบื้องต้น เราไปกดปั่นหมาดที่บอร์ดนะครับ จากนั้นมา <coughs> เราก็มาดูที่ drain นะครับ ถ้า drain ไม่ดึงนะครับอ้าวถ้า drain ไม่ดึง เราก็มั่นใจว่า drain เสียหรือว่าบอร์ดมันเสียนะครับ ทีนี้ เพื่อความแน่นอนของเราแน่ใจของเรานะครับ เราถอด drain ตัวนี้ออกมานะครับ ถอด drain ตัวนี้ออกมาสายก็จะมีประมาณนี้เห็นไหมครับเนี่ยครับสายของเขาแบบนี้เลยนะครับ เราถอด drain ตัวนี้ออกมาปุ๊บทดสอบทดลองดูข้างนอกก็ได้นะครับ เนื่องจากว่ามันใช้ไฟ 220 นะครับ เราถอดออกมาแล้วก็มาเช็คข้างนอกได้ เดี๋ยวผมจะพาไปเช็คแบบบ้านๆนะครับว่ามันเสียจริงหรือเปล่า ถ้ามันเสียเราก็ไปเปลี่ยนได้เลยนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นมาเราก็จะมาทดสอบดูนะครับว่า drain มันดีหรือเสียนะครับ เราก็ต้องต่อตรงเข้าไปเลยนะครับสำหรับเครื่องซักผ้านะครับ ว่า drain ดีหรือเสียนะครับ ทีนี้เราก็จะเอาแจ็คของมันนะครับ แจ็คที่เสียบกับ drain น้ำเนี่ยนะครับ มาเสียบดูนะครับทีนี้เราก็จะมาทำการต่อนะครับครับ ถ้าเป็นของ LG ก็เอา2เส้นนี้นะครับเนี่ยครับ สองเส้นนี้นะครับ เอามาจ้ำเป็นเส้นเดียวกันเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะได้ทดสอบกันแบบง่ายๆนะครับเนี่ยครับ ทีนี้เราก็เทปพันไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับเอาแบบบ้านๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ ปลั๊กไฟมาเส้นหนึ่งแล้วนะครับ ต่อตรงแล้วนะครับ เนี่ยครับ เราจะต่อแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นมาปลั๊กไฟเส้นนี้นะครับ อาจจะเข้าเส้นกลางนี่แหละครับนะครับ เอาเส้นกลางสองเส้นเนี่ยมันเป็นเส้นเดียวกันนะครับนะครับ เราเอาเส้นเดียวก็ได้นะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ นี่แหละครับเราก็ต่อตรงแบบนี้เลยอันนี้ปลั๊กไฟเห็นไหมครับ สองเส้นนี้ครับมันจะกลายเป็นเส้นเดียวกันนะครับ สองฝั่งของมันนี่แหละครับเนี่ยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ ซ้ายขวานะครับเป็นเส้นเดียวกัน ตรงกลางเขาก็เป็นเส้นเดียวกันเหมือนกันแต่เราเอาเส้นเดียวนะครับเนี่ยครับ ทีนี้เราจะมาเสียบ ดูเลยนะครับนะครับ เราจะไปเสียบดูนะครับเสียบดูว่า มอเตอร์เดนดีหรือเปล่านะครับแต่ถ้า เราเสียบแล้วปุ๊บนะครับ เราเสียบเข้าไปนะครับ ถ้าเดนดึงนะครับ แสดงว่ามันเป็นที่บอร์ดนะครับ แต่ถ้าเดนไม่ดึงแสดงว่า มันเป็นที่เดนนะครับ อันนี้ทดสอบนะครับ เราจะมาทดสอบกันแล้วนะครับ นะครับ ถ้าเราเสียบไฟนะครับถ้ามันดีมันก็จะดึงนะครับ เอาละครับแสดงว่าตัวนี้ดีนะครับตัวนี้ดีนะครับตัวนี้ดีนะครับ แล้วตัวเมื่อกี้นะครับ ที่อยู่กับเครื่องมันนะครับเราก็มาทดสอบดูแบบนี้ได้นะครับเนี่ยครับ ดึงออกมาก่อนนะครับ ถ้ามันอยู่ลักษณะนี้แล้วก็ดึงออกมาก่อนนะครับ จากนั้นมาแล้วก็มาเสียบแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ ถ้าเราเสียบแล้ว มันไม่ดึงแสดงว่ามันเสียเราก็ไปเปลี่ยนมันได้นะครับ แต่ถ้าเราเสียบแล้วมันดึง แต่ตอนที่อยู่กับเครื่องมันอ่ะมันไม่ดึงแสดงว่ามันเป็นที่บอร์ด หรือว่า สายไฟระหว่าง บอร์ดลงมาหามันนี่นะครับว่ามันขาดตรงไหนมันเป็นสกปรกตรงไหนมันถึงไม่ทำงานได้นะครับแต่ถ้าเราเสียบแล้วแบบนี้นะครับตรงแบบนี้ มันไม่ทำงานเลยแสดงว่ามันเสียเปลี่ยนปุ๊บหายปั๊บเลยนะครับ เอาละครับเสียบไฟแล้วครับ ไม่ดึงนะครับ ไม่ดึงแต่มีการสั่น มีแต่เสียงนะครับ เนี่ยครับ แสดงว่า เดนน้ำทิ้งเสียนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยเอามาให้พี่น้องมือใหม่หรือว่าพ่อบ้านนะครับ มาสังเกตดูส่วนใหญ่แล้ว พ่อบ้านแม่บ้านหรือพี่น้องมือใหม่ก็จะถามจะบอกว่า น้ำไม่ออกจากถัง มันเลยไม่ทำงานมันไม่ปั่นแห้งเพราะน้ำไม่ออกจากถังน้ำไม่ออกจากถังมันก็ปั่นแห้งไม่ได้เดนน้ำทิ้งไม่ดึงมันก็ออกจากน้ำออกจากถังไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมีหลายสาเหตุสาเหตุนี้ที่ผมเอามาอธิบายให้ฟังนะครับ คือมันมาจากเดนน้ำทิ้งเป็นหลักเมื่อเดนน้ำทิ้งไม่ดึงน้ำไม่ออกจากถังเครื่องเลยปั่นหมาดไม่ได้อาการนี้ก็มีส่วน ทำให้ไม่ปั่นหมาดได้ เพราะว่าเดนน้ำทิ้งเสีย เพราะฉะนั้นวิธีเช็คเดนน้ำทิ้ง หรือว่า วิธีดูระบบของมันอย่างเมื่อกี้ที่ผมพาไปดูนะครับ มาจากเดนน้ำทิ้งเสียนะครับ เพราะมันยังมีอีกหลายแบบที่สาเหตุมาจากเครื่องซักผ้าซักได้ไม่ปั่นแห้งนะครับ มันมีหลายอย่าง แต่อย่างที่ผมพาไปดูเมื่อกี้คือ เดนน้ำทิ้งไม่ดึงน้ำออก และไม่ดึงคลัตช์มันเลยหมุนแต่ใบซัก และบางครั้งมันปั่นหมาดไม่ได้ เพราะว่าน้ำค้างในถังสาเหตุมาจากตัวนี้ไม่ดึงนะครับเอาละครับ คลิปนี้ก็หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องมือใหม่นะครับ และมี พ่อบ้านถามมาอีก2รายด้วยนะครับสำหรับอาการนี้นะครับว่า น้ำไม่ออกจากถัง มันสาเหตุมาจากอะไรนะครับน้ำออกจากถังลองไปเช็คดูว่ามันเป็นมาจากเดนน้ำหรือเปล่า เนื่องจากว่าผมได้โทรเช็คแล้ว พ่อบ้านถามว่าเดนน้ำทิ้งไม่ดึงเป็นอาการนี้แน่ๆครับถ้าเดนน้ำทิ้งไม่ดึง มันมาจาก เดนน้ำทิ้งไม่ดึงน้ำออกเนี่ยแหละครับมันเลยปั่นหมาดไม่ได้ลองไปเช็คตามคลิปนี้ดูนะครับเอาละครับขอบคุณมากมายนะครับสำหรับพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ